เอ๊เรามาถึงแล้วกาแฟชุมชนนะคะ กาแฟตื่นเต้นค่ะที่
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตื่นเต้นยังไง
อย่างไรนะคะ
ว่าเขาตีลังกาชงหรืออาจจะนอนชงนั่งชงนะครับ
ที่ชุมชน
มันตื่นเต้นยังไงอะคุณหนิง
ค่ะโอ้โหต้องตื่นเต้น เดี๋ยวเราต้องไปฟังชุมชนเล่าค่ะแต่ตอนนี้เราอยู่บ้านสุขสมบูรณ์นะคะตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวโคราชค่ะนะคะ
โอ้แต่สวยนะ ทำร้านได้สวยมาก
เดี๋ยวเราตามมาชมเลยค่ะ
มีของดีเยอะนะที่ชุมชนเนี่ยเขาบอก
ใช่ค่ะ กาแฟนี่ก็ปลูกเองนะคะออร์แกนิกด้วยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็เก็บเองบ่มเอง
ครับ
นะคะ แล้วก็มา บดเองค่ะ แล้วก็แล้วเราจะมาดริปกันเองค่ะ
ครับเนี่ยทั่วไทยใบโกดำถ้าไม่ได้อปทนะครับก็ไม่ได้มาชมกิจกรรมดีๆนะครับของชุมชนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ร้านกาแฟชุมชน
ค่ะ
กาแฟตื่นเต้น
เป็นค่ะนะคะ
เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ อืม Asia Morning ดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านกาแฟตื่นเต้น
อืม
บ้านสุขสมบูรณ์นะคะ กาแฟเราเป็นกาแฟปลูกเอง ชุมชนปลูกปลูกเองคั่วเอง แล้วก็ชิมเอง แล้วก็กำลังจะเชิญทุกๆท่านมาช่วยชิมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
อ่ะ กาแฟตื่นเต้นมีที่มาค่ะ มี story เรื่องเล่านิดหน่อยนะคะ กาแฟชุมชนเอ่อคุณลุงแกก็เป็นเกษตรกร ปลูกพืชทั่วๆไป แล้วก็รวมกาแฟอยู่ด้วย พอดีที่ไร่เนาะค่ะ ปลูกกาแฟทำไมถึงตื่นเต้น ก็มีเรื่องเล่านิดหน่อย แกก็ไปทำไร่ตามปกตินี่แหละ พอดีที่ไร่อะมันจะมีสวนยางอยู่ข้างๆ แล้วก็มีงูชุม
อืม
มีงูมีงูจงอางด้วย แกไปไล่
อืมโอ้โห <chuckles> ฮะ
ไปทำไร่กาแฟแล้วแกก็ไปเห็นงูอยู่ในไร่กาแฟ
อืม
แกก็ตกใจด้วยตื่นเต้นด้วยกลัวด้วยครั้งแรกที่เจอ
อืม
แล้วคราวเนี้ยเวลาจะไปไร่ทีไรไปไร่กาแฟทีไร
อืม
ก็จะรู้สึกตื่นเต้นกลัวจะเจอ
ตื่นเต้นทุกครั้ง <chuckles> กลัวเจองูไปฮะงูงูจงอางเลยเหรอคะโอ้โห
<laughs> ค่ะ ค่ะกลัวจะเจอ ค่ะกลัวจะเจองู ก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
ไร่กาแฟตื่นเต้น
ชื่อ
เพราะว่าไปทีไรตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นทุกทีกลัวว่าจะเจอเขานะคะ
ทุกที อ่า ค่ะเราได้ชิมกาแฟตื่นเต้นแล้วเราได้ดริปเองด้วยใช่ไหมคะอือฮึ
ค่ะชุมชนทำเองเรา
ค่ะ
บอกเอ่อคือไอเดียต่างๆนะคะของชุมชนทั้งจะเป็นกระบอกไม้ไผ่
นี่โอ้โหค่ะ เป็นไม้ไผ่ค่ะ
หรือจะเป็นแบบเป็นแก้วเป็นสแตนเลส
อืมฮึ
ก็มีให้นักท่องเที่ยว
ค่ะ ได้ทดลองทำทำด้วยตัวเองเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่ดอกไม้โชว์เลยไหมเอ่อว่าทำยังไงคะถ้าเราถ้าท่องเที่ยวมาเนี่ยได้ทำ
อ๋อค่ะค่ะ
กาแฟด้วยตัวเองค่ะอืม
ค่ะ น้องกายเปิดเปิดงาน
โดยชุมชนนะคะโดยเอ่อบ้านสุขสมบูรณ์ค่ะที่เมื่อกี้เราไปเก็บผักแล้วเนาะทานอาหารพื้นถิ่นแล้วเราก็มาชิมกาแฟกันหน่อยนะคะพี่จิ๋มค่ะ
เอ๊ะใช่
แล้วปลูกเองด้วยแล้วออร์แกนิกด้วยโอ้โหอันนี้เป็นเสน่ห์อันนี้เป็นร้านกาแฟของชุมชนโดยแท้จริงเลยค่ะ แน่ เดี๋ยวแม่ดอกไม้ อ่า เดี๋ยวอันนี้
กระดาษกรอง
เพื่อให้เข้ากระดาษกรองให้เข้ากับรูปทรง
เนี่ย อ่า
ของกรวยนิดหน่อย
รูปทรงของนี่ไหมคะ
แล้วใจ
ค่ะ
พี่หนิงทำอันนี้อืม
อันนี้ก็เป็นเตาแก๊ส เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนนะ
น่ารักจัง ไม้ไผ่ก็เป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นเนาะ
ใช่ค่ะ ปึ๊บ
ไปไงไปมา
อืม นี่ค่ะ
นี่นะ
ได้กลิ่นกาแฟเลยนะคะ
แล้วก็จะล้างก่อนนะคะเนาะ
อ่า
ล้างก่อนล้างกระดาษล้างหวดก่อน
ล้างหวด ล้างกระดาษค่ะ
ค่ะ
อันนี้น้ำร้อนเลยเดือดเลยใช่ไหมคะ แม่ดอกไม้ค่ะ
ค่ะ ล้าง
ชื่นใจ
ค่ะ
เอสเปรสโซ่ร้อนหนึ่งแก้ว
เออ นี่เห็นไหม มี มีออเดอร์แล้วใช่ไหมคะ มี อ่า ปึ๊บ อ่า ล้าง ชึบค่ะ
ใช้ช้อนทองเหลือง
ช้อนทองเหลืองด้วยเห็นไหมคะอุปกรณ์
นี่ถ้าจะทานกาแฟตื่นเต้นต้องมาวังน้ำเขียวตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ถ้ามาไม่ถึงก็ไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทานค่ะ
ไป
แล้ว
แล้ว
ทานที่อื่น
ก็ไม่ตื่นเต้นนะ
ไปทานที่อื่นไม่ตื่นเต้น
<laughs> ค่ะ
ใช่ แล้วก็รู้ไหมว่าเขามีกาแฟอะไรนะ อะไร
อาราบิก้าค่ะ พันธุ์อาราบิก้า
คือ
ฮะ
ชะมดอย่างเงี้ย ของเราน่าจะเป็นกาแฟ
อ๋อ
อ๋อกาแฟขี้ชะมดแล้วเหรอคะ
คืองูจงอางเออขี้ขี้จงอางมั้งนะ
อ๋อค่ะ อืม
มันตื่นเต้นดีอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมี
เจ็บไปหนีไป
สูตรพิเศษนะคะ ของการทานกาแฟ ถ้าชุมชนเก้าสิบองศานะคะ
เก้าสิบองศา
เรามี
ค่ะ
ต้องวัดด้วย
ตัววัดนะคะ
ค่ะ เก้าสิบองศา
วนตรงกลางก่อนอืม
ล้างเสร็จ ค่ะวนตรงกลางแล้วก็ให้ถูกแต่เนื้อกาแฟ
อ๋อ
พอเสร็จแล้วก็หยุดไว้ประมาณสิบห้าวิค่ะ
สิบห้า วิ
สิบห้าวินับหนึ่งถึงสิบห้าให้เขาเซฟตัวค่ะ
เพื่อให้เขา ค่อยๆซึมผ่าน อ๋อเซตตัว
ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการดริปต่อ
อืม
โอ้ไม่ใช่ง่ายๆเลยเนี่ย ผมว่าไม่ตื่นเต้นและทรมาน
<chuckles>
เพราะได้กลิ่นมันหอมมันอยากทานแล้วอ่ะ
หอมมากค่ะ
พิถีพิถันค่ะ
พิถีพิถันละเมียดละไมจะทาน อา
ไม่ต้องบอกเลยชุมชนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมแม่บ้านอ่ะอุดมสมบูรณ์ทุกคนเลย
<chuckles> อา มันค่อยๆ สิบห้า วิ อะฮะ
ครับตื่นเต้นเพราะมีเพลงให้ฟังกลางวันนะ นี่ไม่ได้เปิดหมวกนะ เป็นดนตรี ความสุข เขาบอกทานกาแฟจะอร่อยต้องมีความสุขไปด้วยนะ วันนี้ก็มาเจอแล้ว
เดี๋ยวถ้ารอบหน้าจะให้เขา
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ ใครจะเอาไปใช้ไปทำเป็น กาแฟตื่นเต้นเนี่ยนะ โอ้กว่าจะทานได้นี่ลำบากจริงๆ เนี่ยนะที่เขาบอกตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ป่ะ ข้าวที่นึ่งข้าวเหนียวเนี่ยมาทำ เอ่อดริปเป็นกาแฟเดี๋ยวเราไปดูว่ากว่าจะได้ ทานกาแฟที่นี่นะไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงสั่งสั่งสั่งต้องทำเองชงเองกินเองแบบตะกร้อเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนี่ยว่าทำอย่างไรกาแฟตื่นเต้น ที่ชุมชนวังน้ำเขียวแห่งนี้นะครับ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
จ้า
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับพี่ครับ
อ่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อย คุณเหมือนชาวสวนจริงๆเลยนะพี่
ใส่กาแฟนะคะแต่เรา
<laughs> นี่นะครับนี่คือโฮมสเตย์ใช่ไหมครับอ่าลองลองเล่าซิว่าโฮมสเตย์ที่นี่หลังละเท่าไหร่นะครับที่วังน้ำเขียว
โฮมสเตย์ที่ก็เป็นชุมชนเลยนะคะ ละห้องหนึ่ง ก็จะ ราคาสามร้อยต่อต่อคนนะคะที่จะมาพัก
อ๋อสามร้อยต่อคน
สวยนะบรรยากาศสบายๆโอ้ร่มรื่นมากเลยนะนี่ดูสถานที่นะครับ
บรรยากาศดี สามร้อยต่อคน
ปลูกต้นหนวดเสือ ไว้เพราะว่าจะเป็นการลดคาร์บอนนะครับ
อันนี้คือต้นหนวดเสือฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมีกาแฟให้ทานด้วย
มีกาแฟด้วยกาแฟที่เราทานน่ะกาแฟตื่นเต้น อยากรู้ว่าตื่นเต้นยังไงต้องมาติดตามนะครับที่วังน้ำเขียว
ถ้าจะสั่ง
เพราะไม่มีที่อื่น
ครับ
ก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยต่อคน
ต่อคนหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอ้โหสมบูรณ์มาก อ่าอยากสดชื่นอายุยืนสิบปีก็มาครับอำเภอวังน้ำเขียว
มาบ่อยๆครับ นี่ไม้อะ ไอ้ไม้มาวางไว้เฉยๆเนี่ย
พี่ดอกไม้ โฮมสเตย์มีกี่ห้องครับที่นี่
สามห้องค่ะโฮมสเตย์มีสามห้อง
แล้วห้องละเท่าไหร่
ห้องคิดเป็นหัวละสามร้อยค่ะ
อืม
ต่อคนนอนได้สองห้องนอนได้สองคนห้องละสองคนค่ะ
อืม
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดอากาศดีมากเลยมีทั้งต้นลูกยอ นะครับมาอยู่ที่นี่มีต้นกาแฟด้วยเห็นไหม
มีต้นกาแฟด้วยนะคะ ต้นกาแฟค่ะ
มาที่นี่จะมีแต่คำเยินยอนะกลับบ้าน